สมทบที่เรียนวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อยๆไป
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
โรงเรียนเกษตร ศูนย์อาชีพบางไทรมาอีกแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์มะกรูดดองน้ำผึ้ง
ชนิดซอง
อธิบายหน่อยเป็นไงครับ
ผลิตภัณฑ์มะกรูดดองน้ำผึ้งชนิดซองค่ะ เป็นยาสมุนไพร มีฤทธิ์ช่วยแก้ไอขับเสมหะขับลมแก้อาการกรดไหลย้อนค่ะสำหรับสุภาพสตรีช่วยในเรื่องการขับฤดูแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ
อือฮึ
บรรจุภัณฑ์เราจะมีเป็นแบบกล่องค่ะ ขายกล่องละ59 บาท มีจำนวน 10 ซองค่ะ จำหน่ายที่เพจ Facebook ค่ะมะกรูดดองน้ำผึ้งกับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ
เสริมเพื่อนหน่อยไหมมีอะไรเสริมเพื่อน
จะมีฤทธิ์บรรเทาอาการไอขับเสมหะค่ะสำหรับผู้หญิงจะช่วยขับระดูได้ค่ะ
ได้ ลูกมะกรูดมาแล้ว ทำไงก่อน
เราจะนำไปล้างให้สะอาดค่ะปอกเปลือกแล้วแต่ว่าเรายังเหลือเปลือกไว้เล็กน้อยค่ะ เพราะว่าในเปลือกค่ะ มีเป็นน้ำมันหอมระเหยอยู่ประมาณ 4%ค่ะ มันจะช่วยในเรื่องการขับเสมหะค่ะ
อือฮึ
แล้วเราก็ หั่นให้เป็นขนาดบางๆค่ะ ให้ได้ในปริมาณที่เราต้องการ จากนั้นนำมาใส่โหลแก้วค่ะ ที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์แล้ว เติมน้ำผึ้งในปริมาณที่กำหนดลงไปค่ะ ปิดฝาดองไว้ในอุณหภูมิห้อง 1 เดือนค่ะ
แล้วก็ออกอันนี้ถุงแต่ละอันมีความหมายไง
อันนี้เป็นสูตรการทดลองของเราค่ะ เรา จะทำการทดลองทั้งหมด 3 สูตรค่ะ เพื่อหาสูตรที่ดีที่สุดมาทำผลิตภัณฑ์
อือฮึ
เราจะทำการทดลองเพื่อมาหาปริมาณมะกรูดที่เหมาะสมกับปริมาณน้ำผึ้ง 200 กรัม กับปริมาณผงกระเจี๊ยบเขียวที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ค่ะ การทดลองที่ 1 จะมีเป็นมะกรูด 200 กรัม กระเจี๊ยบเขียว 10 กรัม การทดลองที่ 2 มะกรูด 250 กรัม กระเจี๊ยบเขียว 15 กรัม ใช่ค่ะ แล้วก็การทดลองที่ 3 มะกรูด 300 กรัม ผงกระเจี๊ยบเขียว 20 กรัม ต่อน้ำผึ้ง 200 กรัมค่ะ
อือฮึ
สูตรที่ดีที่สุดที่ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ผู้คนให้ความยอมรับมากที่สุดจะเป็นสูตรที่ 2 ค่ะมะกรูด 250 กรัม น้ำผึ้ง 200 กรัมผงกระเจี๊ยบเขียว 15 กรัมค่ะ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะอร่อยสุดหรือว่าไง
ใช่ค่ะ เป็นผู้คนให้ความยอมรับมากที่สุดค่ะทั้งด้านคุณภาพค่ะ ด้านรสชาติ ด้านกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ให้การยอมรับก็คืออันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะ
เป็นเจลาตินค่ะ ในหนึ่งสูตรอะค่ะ
เจลาติน
เราจะมีเป็นมะกรูด 45% น้ำผึ้ง 35% เจลาติน 15%แล้วก็ผงกระเจี๊ยบเขียวอีก 5%ค่ะ
อืม น้ำผึ้ง
ใช่
กระเจี๊ยบตากแห้ง กระเจี๊ยบนี่ใส่ไปเพื่ออะไร
อันเนี้ยค่ะ ในตัวกระเจี๊ยบอะค่ะ มันจะมีเป็นเมือกเมือกของกระเจี๊ยบอยู่ค่ะ
อ่า
มันจะเป็นเคลือบกระเพาะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ
ก็คือมันก็มีคุณสมบัติในตัวมันเองอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
เราก็มาเป็นส่วนผสมด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เราเลือกวิธีดองอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ายิ่งดองนานๆนะคะ น้ำผึ้งค่ะ มันจะไปดึงสรรพเราจะไปดึงสรรพคุณของมะกรูดออกมามากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
ยิ่งดองนานเท่าไหร่ สรรพคุณก็จะออกมามากกว่าเดิมค่ะ
อันนี้คือซองที่อยู่ในนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ในซองเขียนอะไรไว้มั่ง
ในด้านหลังซองค่ะจะมีเป็นสรรพคุณค่ะ มีเป็นฟอกโลหิตสตรีค่ะขับโลหิตเน่า แล้วก็อันเนี้ยค่ะยังมีเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยค่ะ กับส่วนประกอบแล้วก็เป็นคำเตือนค่ะ
มี สิ่งที่แสดงว่ากินแล้วปลอดภัยมีไหม
เราจะมีเป็น
มีการ
ที่เราตรวจเชื้อค่ะเป็นตรวจเชื้อจุลินทรีย์ค่ะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิค่ะ
อ๋อตรวจคือไม่เป็นอันตรายแน่นอน
ใช่ค่ะเพราะเราตรวจสารเป็นตรวจเชื้อจุลินทรีย์แล้วค่ะกับสารเชื้อรา
โอเคก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเรื่องนี้ไข่ไงสองกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ59 บาทค่ะมี10 ซอง
มี12ข้างใน
ใช่
แล้วเรากินทุกวันไหมเนี่ย
อันเนี้ยค่ะจะกินตอนที่เฉพาะมีอาการ
อ๋อมีอาการ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีเป็นฤทธิ์
มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อน
ใช่ค่ะถ้าเกิดกินเยอะมันจะไม่ดี
ใช่ใช่ ไม่ดี เราอยู่แผนกอะไรกันสองคน
อุตสาหกรรมเกษตรค่ะ
อุตสาหกรรมเกษตรทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
เรียนเกี่ยวกับอะไรอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ย
เป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์การแปรรูปของพัสดุที่เหลือใช้อะ อย่างพวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ว่าอย่างมะกรูดอะค่ะถ้าเราไม่ได้เอามาทำอะไรมันจะเน่าอะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนำมา
อ๋อก็คือตรงสายเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะนำมาแปรรูปเป็นอาหาร
เหมือนเป็นการเพิ่มคุณค่าให้วัตถุดิบค่ะ
เพิ่ม เพิ่มมูลค่าให้มัน
ใช่ค่ะเราจะเป็นการยืดอายุเพิ่มมูลค่าอย่างเงี้ยค่ะ
มูลค่าให้มัน อยู่วิทยาลัยอะไร
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ
โอเคขอบคุณความรู้จากน้องทั้งสองครับขอบคุณครับ วันนี้มะกรูดทางนี้ไม่ได้ถ่ายเลย